คุณคะ มี อืม มีอะไรให้ช่วยมั่งคะ เราพอมาแล้วที่ต้องช่วย เราทำให้เราอยากเล่นเกม เรามีอะไรให้ช่วย ดับเพลิงมันยากอะ
Baby bus.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ผมกีกี้ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงผู้กล้าหาญ
นี้พี่นำ้ว้าจะทำอะไรคะ
วันนี้จะมาเล่นเกมดับเพลิงโชว์น้องๆจ้า
ไฟไหม้อาคาร ต้องส่งรถดับเพลิงเข้าช่วย เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ไฟไหม้บ้าน
ไม่นะ
เหล่าเพื่อนสัตว์ตกอยู่ในอันตราย
ไฟไหม้บ้านต้องทำไงคะ ต้องเรียกรถอะไรคะ
ดับเพลิงไม่ใช่เครื่องบินดับเพลิง
รถดับเพลิงพาวเวอร์โทรต้องเรียกใครคะ
มาเชล คือผู้นำดับเพลิง ไฟไหม้บ้านต้องส่งรถดับเพลิงใหม่ไปช่วย
เพื่อ
เพื่อส่งน้ำ
อะไร อ๋อ เพื่อส่งน้ำ นี่ไฟไหม้บ้านใครคะ
ทีนี้ บ้านบ้านแพะกับบ้านกระต่าย
เร็ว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 รีบรถเร็วเร็วเดี๋ยวไฟไหม้บ้านนะ
ก็ไฟไหม้บ้านสาม
ก็รีบเร็วเลยสิ ดับหมดยังคะ
ใกล้จะหมดแล้วค่ะ บายบาย
กีกี้ คุณเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่กล้าหาญจริง ๆ
เย้
มีเหตุด่วนมาอีกแล้วปะคะ เหตุไฟไหม้มาอีกแล้ว ทำไงเหตุไฟไหม้มาอีกแล้วทำไง
เรามาเตรียมพร้อมกดอันนี้
ไป โกโก้เหรอ ใครไปช่วย
พี่วะ
ไปช่วยกับใคร
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ไฟไหม้บ้าน
ก็ช่วยคนเดียวนั่นแหละ
เหล่าเพื่อนสัตว์ตกอยู่ในอันตราย
ไม่ใช่กิกกี้เป็นคนช่วยเหรอ
ฉันมีผู้ช่วยจิงจี้
รอบนี้มาช่วยน้องกระต่ายกี่ตัวคะ
หนึ่งนี่คือน้องอะไรแพะเลย แล้วแพะก็สองตัว มีไฟไหม้สามตัว
เร็วเร็วเร็วรีบดับไฟเร็วเร็ว เออ
ว้าดูหนูได้ตา นั่นเนอะไฟไหม้แล้วเราต้องไปช่วย
ไป ไปช่วยกับพี่กิกกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะฉันมีผู้ช่วย
อุ้ยรอบนี้ต้องขับคอปเตอร์ไปช่วย
ใช่เพราะอยู่ในบ้านพาเป็นอันตราย เนี่ยน้องแพะช่วยน้องแพะก่อน น้องหมา น้องด็อก น้องแพะ โอ้ย ช่วยน้องหมาก่อน เราต้องหนี โอ้ยน้องกระต่ายต้องช่วย ลายกระต่ายอ๋อเออ ช่วยด้วย อ๋อ ไปตรงนี้ ช่วยด้วย
ช่วยได้กี่ตัวแล้วคะ
สามตัวอยู่
สามตัวอยู่เหรอ ต้องช่วยกี่ตัวคะ
เราต้องรีบใส่น้ำ ดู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 
ว้าว ทุกคนปลอดภัยไหมคะ
ต่อไปอยู่
ปลอดภัยเหรอ ว้าว
ตบมือ
ก่อนกดไลค์กดแชร์ให้คลิปน้ำว้าด้วยนะคะ คลิปน้ำว้าจะได้เยอะนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ